รีวิวรถกระบะ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 โฉมปี 2020 ดัดแปลงสภาพพิเศษเพื่อบรรทุกได้ 5 ตัน ทั้งทำหลังคาสูง2เมตร10แหนบ 26 ตัว เพลาลอย 31 มิลลิเมตรล้อกระทะผ่ายาง XCD 2 ดาม 14 จุด เพื่อรองรับการบรรทุก 5 ตัน พร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ตัวรถมีทั้งหมด 3 สีคือสีขาว ราคา 590,000 บาท ส่วนสีบรอนซ์เงินและสีเทาแพงกว่า 7,000 รวมเป็น 597,000 บาท อุปกรณ์ที่ดัดแปลงทั้งหมดนี้มูลค่า 120,000 บาท ดังนั้นตัวรถจะเป็นราคา 710,000 บาท ส่วนของที่แถมเพิ่มเติมก็จะมีฟิล์มไฮคูลไลเนอร์ ไฟตัดหมอก และอัปเกรดประกันจากมูลค่า 23,000 กลายเป็นมูลค่า 38,000 บาท ครอบคลุมทั้งหลังคาสูง แหนบ เพลาลอย เข้าได้ทั้งศูนย์บริการและห้างร้านข้างนอกครับ มีบริการจดทะเบียนลงเล่มให้ ในเล่มจะลงทั้งหลังคาสูงแบบนี้หรือคอก ลงเล่มทั้งแหนบ ลงเล่มทั้งเพลาลอย เรียกว่าใช้งานได้อย่างสบายใจแบบถูกกฎหมาย ลัดขั้นตอนในการตรวจสภาพรถและใบวิศวะให้ได้เลย เรียกว่าชำระเงินแล้วก็สามารถนำรถได้ใช้ได้อย่างสบายใจ สามารถซื้อรถคันนี้ได้ 3 รูปแบบ รูปแบบแรกแบบทางตรงสำหรับลูกค้าที่ทำกิจการเกี่ยวกับทางขนส่งบรรทุกหนักๆอยู่แล้ว รูปแบบที่ 2 รูปแบบทางอ้อมสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับกิจการทางด้านการขนส่ง และรูปแบบที่ 3 ก็คือการซื้อด้วยรูปแบบเงินสด มีบริการสินเชื่อรองรับทั้งตรีเพชร Isuzu Leasing ทั้งธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และธนาคารธนาชาติ ลูกค้าสามารถซื้อรถได้ตามคุณสมบัติที่ต้องการได้เลยครับ ออกรถได้ไม่ยากสนใจสามารถติดต่อได้เลยครับผม
และคันนี้นะครับก็คือรถกระบะเนี่ยครับที่ดัดแปลงสภาพพิเศษเพื่อเหมาะแก่การบรรทุก 5 ตัน โดยเราจะไปดูช่วงล่างกันนะครับผม ซึ่งช่วงล่างของรถคันนี้นะครับก็เริ่มจากตัวแหนบนะครับแหนบของเขาเนี่ยของเดิมจะมี 4 ตัวคือ 1 2 3 4 นะครับซึ่งเราดัดแหนบไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับ ส่วนแหนบใหม่ที่ใส่มานะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ9บวก4ก็เป็น 13 แหนบ 1 ชิ้นเนี่ยมันบรรทุกได้ 0.5 ตันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหนบทั้งหมด 13 ตัวมันก็จะบรรทุกได้ประมาณ 6 ตันกว่านะฮะ สเปคตัวนี้บรรทุกเกิน 5 ตันได้แน่นอน ซึ่งจะมีแหนบ 13 ตัวทางด้านซ้ายตัวรถ แล้วก็แหนบ 13 ตัวทางด้านขวาของตัวรถนี้เช่นกันครับ 1 2 3 4 นะครับ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แบบนี้ครับ อันนี้คือในส่วนของแหนบครับ อันต่อไปนะครับก็คือยางอะไหล่เราติดตั้งให้บริเวณตรงนี้นะครับที่เราทำเพิ่มขึ้นมาอันที่ 2 ก็คือตัวโช้คฮะโช้คเดิมเขาจะมีแค่ตัวเดียวครับอันนี้เราเป็นโช้คใหม่นะครับที่ขนาดใหญ่ขึ้นฮะโดยที่จัดโปรเนี่ยจะมีโช้ค4ตัวก็คือโช้คตรงตัวที่ 1 โช้คตรงตัวที่ 2 โช้คไขว้ตัวที่ 1 โช้คไขว้ตัวที่ 2 แต่เพื่อการขับขี่ที่ smooth นิ่มนวลขึ้นนะครับเราสามารถติดตั้งโช้คตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ได้นะครับโดยเพิ่มเงินอีก 10,000 บาท จากราคาโปรปกติ ซึ่งจะบอกในทางท้ายนะครับอันต่อไปตัว นี้นะครับ ก็คือตัว เพลาลอยตัวนี้นะครับติดตั้งพร้อมเบรกมือเลยซึ่งถ้าเป็นเพลาเดิมเนี่ยการบรรทุกหนักๆนะฮะเพลาจะเป็นเพลาจมคือเพลารองรับการบรรทุกดังนั้นเพลาก็จะขาดเป็นปากฉลามได้แต่ตัวนี้เป็นเพลาลอยนะครับยี่ห้อยุทธโปนะครับยุทธโปตัวนี้ลองค้นหาใน Google ได้ครับที่เลือกใช้ยี่ห้อตัวนี้ไม่ใช้ที่ CPY เพราะว่ามันสามารถติดตั้ง ABS ในบริเวณล้อหน้าได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ทำการดามตัวรถอยู่ 5 จุดครับเริ่มจากบริเวณด้านหลังเลยฮะอันนี้จุดที่ 1 ต่อไปจุดที่ 2 ก็คือบริเวณยางอะไหล่ตรงนี้ครับ จุดที่3นะฮะก็คือจุดที่ติดตั้งโช้คพวกนี้ครับอันนี้ดามจุดที่3นะครับต่อไปจุดที่4ฮะก็บริเวณเหนือแคทตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ 5 จุดสุดท้ายนะครับก็คือบริเวณตรงนี้ครับผม ชนกับหัวเก๋งด้านหน้าซึ่งเราจะดามทะลุขึ้นไปนะฮะเขาเรียกว่าเสริมเต้าหน้านอกจากนี้นะฮะเรายังมีการดามบริเวณด้านข้างนะครับทางขวาของตัวรถนะครับจากบนลงล่าง แบบนี้เลยครับดามยาวๆไป แล้วก็ดามด้านท้ายนิดนึงแบบนี้ครับ แล้วก็ดามด้านท้ายนะฮะ จากหลังไปหน้าหรือหน้าไปหลังนะครับแล้วแต่จะเรียก ด้านขวาของตัวรถนะครับเรามีการดามนะฮะจากบนไปหลังนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับเป็นรอยเลย นะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับเราก็มีการออกเพิ่ม แบบนี้ครับ เดียวกันครับทางซ้ายของตัวรถนะครับก็จะมีการดามนะครับนี่เป็นรอยเลยเห็นไหมฮะ สีต่างกันเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือดามกระบะนะครับ เนี่ยครับเป็นเหล็กเป็นชิ้นเลยแบบนี้นะครับ จะหลดหน้าไปหลังเลยครับ เพื่อไม่คัสตัวรถนะครับก็จะเป็นล้อกระทะตัวเดิมของรถเดิมๆนะครับขนาดซีรีส์ยาง
หน้าของหักการ
215/70 ขอบ 15 ยางเป็นตระกูล C นะครับก็คือเหมาะแก่การบรรทุกซึ่งเราจะติดตั้ง ABS นะครับท้ายคลิปจะโชว์ ABS ให้ดูว่าตัวนี้นะครับสามารถใช้ ABS ได้จริงโดยที่ไฟไม่เตือนนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยจะทำการลงแม็กเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ตัวความเร็วล็อกที่ 80 กิโลเมตรแล้วก็ไฟของตัวรถบรรลวนได้เพราะฉะนั้นถ้าเน้นปลอดภัยจะใช้สเปคนี้ดีกว่าแต่ถ้าเน้นสวยงามนะครับเราก็สามารถจัดให้ได้แต่ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับผมส่วนข้างหลังนะฮะตัวนี้จะเป็นยางมิชลินนะครับ XCD 2 ขนาดยางนะครับจะเป็น 255/75 ขอบ 15 นะครับผมมีขอบ 14 กับขอบ 15เราใส่ขอบ 15 ให้เลยครับซึ่งเพลาลอยตัวนี้ที่ใส่นะฮะขนาดของมันเนี่ยก็คือ 31 มิลลิเมตรดังนั้นเนี่ยล้อมันจะไม่ล้นฮะขับได้อย่างสบายใจเลยครับผมข้างในนะครับ
ดูสาย ABS
นี่ครับ เสียบสาย ABS อยู่นะครับเพราะฉะนั้นใช้งานนักการบรรทุกจริงๆได้เลยนะครับรวมถึงติดตั้งเบรกมือให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับจากภายนอกของตัวรถนะครับ เครื่อง 3,000 ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเดิมๆเนี่ยไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ แต่อันนี้เราแถมให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ กระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีเทาแบบอ่อนๆแบบนี้ครับผม ต่อไปครับตัวล้อนะฮะก็จะเป็นล้อกระทะเดิมๆนะครับ ขนาดซีรีส์ยางของเขานะครับ ก็จะเป็นขนาด 215/75 ขอบ 15 นะครับ ซึ่งเราได้ทำการติดตั้ง ABS เรียบร้อยแล้ว ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเน้นบรรทุกเพื่อความปลอดภัยมี ABS ใช้ได้จริงนะครับ ไฟไม่รวนก็ใช้สเปคล้อหน้าแบบนี้ แต่ถ้าจะลงเป็นล้อแม็กนะครับ ในอนาคตจะมีปัญหาเรื่องไฟรวนกับความเร็วล็อกที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อให้เราสับสายให้นะครับ ดังนั้นก็เลือกได้นะครับผม กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นกระจกที่พับด้วยมือ แต่รุ่นนี้ปรับด้วยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ หลังคานะครับก็จะเป็นหลังคาสูงนะครับ ขนาด2เมตร10แบบนี้ครับผม ซึ่งเป็นหลังคาสแตนเลสขนาด 4มิลลิเมตรถังน้ำมันครับจะเป็นถังน้ำมันขนาด 75 ลิตรครับ ซึ่งตัวนี้ใช้อย่างประหยัด เพราะว่าเรามีแรงม้าและแรงบิดสูงครับ ยาง ตัวนี้นะครับไม่ใช่กระทะปั๊มฮะจะเป็นยางกระทะผ่าครับ ซึ่งยางกระทะผ่าล้อกระทะผ่าตัวนี้นะครับ ใช้ยางมิชลินนะครับตัว XCD 2 ตัวขอบของเขาจะเป็นขอบ 15 นะครับซีรีส์ยาง 255/75 ครับผม ใช้บรรทุกได้อย่างสบายใจ ลมยางนะครับ แนะนำก็ไม่เกิน 110 นะฮะ ถ้าเอาปลอดภัยหน่อยก็บรรทุกเป็นลมไนโตรเจนครับผม มาดูด้านหลังครับ มีการติดตั้งนะครับ ตัวไฟนะฮะเลี้ยวบริเวณข้างบนนะครับ แล้วก็ไฟเบรกบริเวณข้างบนใช้อย่างสบายใจได้เลย ประตูนะฮะบานซ้ายกับบานขวาเนี่ยเราจะทำการเปิดและปิดบานขวาก่อน แบบนี้ครับ ปึ๊บนี่เปิดแล้วนะครับ จะเกี่ยวกับทางด้านล่างแล้วก็ด้านบน นะครับ เปิดง่ายๆครับปึ๊บ นี่ใช้งานได้จริงเลย แล้วก็เปิดตัวนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการบุไม้อัดนะครับผมสำหรับขนพวกสินค้าอุปโภคบริโภคหนักๆนะครับ แต่ถ้ามันเป็นชิ้นส่วนเหล็กหรือที่มีการกระแทกนะครับ อาจจะบุเป็นตะแกรงก็ได้ ยางเดิมของล้อหลังนะครับ ทั้งซ้ายขวาอันนี้คืนนะครับ ตัวเพลาเดิมนะครับเพลาจมคืนเพราะเราใส่เพลาลอยนะครับ แล้วก็อันนี้โช้คเดิมเราก็คืนนะครับ แล้วก็ใส่โช้คใหม่ไปเนาะ ส่วนการดามกระบะนะครับ เรามาดูด้านนี้กันนี่ครับแทงทะลุขึ้นมาให้ดูเลย 1 2 3 4 แบบนี้ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งฮะเช่นเดียวกันครับ 5 6 7 8 นะฮะดามทั้งซ้ายไปขวาบนไปล่างนะครับ แล้วก็แทงทะลุขึ้นมา เพราะฉะนั้นใช้ได้อย่างสบายใจเลยครับ การใช้งานนะครับ การเก็บไม่ยากครับ ก็พับฝาท้ายขึ้นไปก่อนแบบนี้ครับฟึบ ล็อกตัวซ้ายหนึ่งทีครับล็อกตัวขวาอีกหนึ่งที เช่นเดียวกับบานประตูครับ ให้มันเข้าร่องแบบนี้นะครับ เข้าร่องแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกตัวซ้าย นี่ พร้อมกันไว้นะครับกันล็อกเนาะแล้วก็ล็อกตัวขวาครับ นี่ครับให้มันเกี่ยวให้ได้แบบนี้นะครับ ล็อกแล้วนะครับสับตัวนี้ทีหนึ่งปึ๊บแล้วก็ล็อก นี่แหละครับล็อกเรียบร้อยแล้ว ประกันที่เราแถมนะครับก็จะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะจาก 23,000 ปกตินะคะเราจ่ายถึงประกัน 38,000 เพราะว่าเป็นประกันที่ครอบคลุมทั้งคอกสูงนะครับหลังคาสูงแบบนี้หรือที่เรียกว่าโครงหลังคาทึบแบบปิดนะครับ และแหนบ นะฮะและเพลาลอยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุนะฮะครอบคลุมทั้งหลังคาสูงแหนบเพลาลอยลงในเล่มให้เรียบร้อยเลยครับรวมถึงการจดทะเบียนเราก็ลงทั้งหลังคาสูง แหนบแล้วก็เพลาลอยให้เลยครับเพราะฉะนั้นเอารถไปใช้ได้อย่างสบายใจเลยครับ
Isuzu D-Max Spark เครื่อง 3,000 ปี 2020 คันนี้ครับพร้อมบรรทุก 5 ตัน ใส่คอกสูงแหนบและเพลาลอยตัวนี้ได้ไม่ยากครับ เริ่มต้นครับดาวน์ 10% ครับ ใช้เงินเพียง 66,000 บาทเท่านั้น และผ่อนคงที่ครับ 6 ปี 72 งวด เพียงเดือนละ 11,911 บาท ดอกเบี้ย 5.7% ครับ แต่ถ้าคิดว่าดอกเบี้ยสูงไป เรามีราคาแนะนำนะครับที่สามารถออกรถได้อย่างสบายๆนะครับ ออกรถที่ 120,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเพียง 2.69% เท่านั้น กับรถที่สามารถใช้ ABS ได้จริงบรรทุกถึง 5 ตันเลยนะครับ ออกรถ 120,000 บาท ผ่อน 6 ปี 72 งวด เพียงเดือนละ 9,735 บาทเท่านั้นครับ
เราจะมาลอง ABS กันนะครับ ตอนนี้จะทำความเร็วไปถึง 60 นะครับ เนื่องจากรถหลังตอนนี้ไม่มีนะครับผม เป็นระยะปลอดภัยก็จะทำการเหยียบเบรก นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ABS ทำงาน แบบนี้ครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ทางเพจ Sand Isuzu และช่องทาง YouTube Sand Isuzu ด้วยนะคะ บ๊ายบาย